หลวงพ่อขอรับ วันหนึ่งผมไปที่วัดท่าซุง ขณะที่เดินบ้างวิ่งบ้างเล่นบ้าง แล้วก็ปรากฏว่าอารมณ์จิตไปจับอยู่ที่พระวิหารแก้ว100
ใช่
เมตร แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็ปรากฏว่า
เอาใช่
กระผมสามารถ ขึ้นไปที่เมืองพระนิพพานเข้าวิมานตัวเองได้ ที่จะเรียนถามก็คือว่าอารมณ์ที่ไปอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิหรือเป็นฌานสี่ขอรับ
ไอ้นั่นเป็นฌานสี่ด้วยแปลปัญญาด้วยนะใหญ่มากนะ
โอ้โห
คนนี้เคยได้มาก่อนนี่
โอ้
ชาติก่อนเขาได้มาก่อนเป็นฌานสี่ด้วยแปลปัญญาด้วย
นี่เขาไม่ได้นะมะนะแม่อะไรนะ
ไม่จำเป็นของเก่าเขา จิตไปจับเนี่ยมันเป็นสมาธิ
อ๋อ
อย่าลืมนะ
ครับครับ
ฌานจะเกิดขึ้นเพราะกำลังสมาธิ นี่วิ่งไปวิ่งมาจิตจับอารมณ์อยู่อารมณ์มันทรงตัวอารมณ์เดียวก็เป็นฌาน ฌานเป็นของไม่ยากเขาต้องเข้าใจนะ
อ๋อ ครับโอ้
และการเคลื่อนไปได้นะแปลปัญญา คนที่ได้ฌานสี่ทุกคนจะถือว่าแปลปัญญาวิชาสารนั้นไม่แน่นะอาจารย์นะ
ครับ เหรอครับ
คนได้ฌาน 4,000 คนจะได้วิชาสามสักคนหนึ่งก็แสนยาก
อ๋อ
นี่ขั้นอภิญญาถ้าไปได้เป็นปัญญาของเขาไม่ดีมาก
ครับ โอ้ แม้ความจริงอะวิหารแก้ว100 เมตรนี่แปลกนะรู้สึกว่าคนไปแต่ละคนได้ประสบความสำเร็จ
หลายๆคนแล้ว
อ๋อ
หลายๆคนเลย
หลวงพ่อลงยันลงเลขอะไรไว้หรือเปล่าเขาไปเขาถึงได้ง่ายได้ลงอะไรคุณพ่อ
ลง เลขก็ไม่ได้ลงยันไว้
ยันยังไงครับหลวงพ่อครับ
เพื่อเอาเสาถ้าไม่มีเสามันล้ม
โอ้โห โอ้เสา
เสายันไป200 ต้น
โอ้ทั้งหมดนะ200 ต้นเหรอครับ
200 ต้นทั้งหมดนะ
โอ้ ออกไปแล้ว920ช้าไปนิดหนึ่ง <laughs> แหมหลวงพ่อจะตอบเติบไปแล้วต้องไวๆให้ก่อนวันที่1หรือว่าวันที่16 อะไร
ก็เสียถามที่หลังนี่
แม่น่าเสียดาย โอ้โห
โอ้
อ้าวก็เป็นอันว่าเป็นบุญของคนนี้นะ แหมขนาดวิ่งเอ๊ะแปลกนะคนที่วิ่งวิ่งนี่ไม่น่าจะได้สมาธิง่ายๆใดๆอะไรเลยนะ
วิ่งวิ่งมันเป็นจงกรมนะจงกรมแปลว่าเดิน
อ๋อ
จงกรมเมื่อฉันฝึกที่แรกเดินเบาๆต่อมาก็เดินธรรมดานั่นนะเข้าวิ่ง ให้จิตทรงตัว
โอ้ ครับครับ
นี่อย่าลืมว่าขณะที่เขาวิ่งอยู่จิตเขาจับที่วิหารแก้วจิตมาจับอารมณ์เดียว นั่นเป็นจงกรมอย่างหนักอย่างสูงไม่ใช่อย่างเบา
อ๋อ ครับ
ก็แสดงว่าชาติก่อนเคยได้มาแล้วของนี่ไม่ใช่ของเก่า
ครับอย่างก็ <coughs> ลูกหลานมาฝึกมโนที่ซอยสายลมนี่ส่วนมากที่ได้ไวก็เพราะของ
ของเก่านั้นของใหม่ไม่ได้ถ้าคนฝึกใหม่ก็ต้องอีกแสนชาติ
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องจริงนะ
ครับครับครับ
ถ้าจะได้ถึงนิพพานในแสนชาติไม่แน่
อ๋อ
อ้าวลุกก่อนจะเดี๋ยว
เพราะโอ้โหนี่ลูกหลานควรจะภูมิใจนะโอ้พวกเราเคยได้กันมาก่อนแล้วทั้งนั้นนะ
อะไรก็จะ
โมทนาสาธุด้วย